สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าthailand.com นะครับเราอยู่ที่นครนายกมาดูพูลวิลล่าโมเดิร์นชั้นเดียวนะครับค่อนข้างใหม่เลยครับผมอยู่ในบริเวณสนามหญ้าสีเขียวๆใกล้แหล่งท่องเที่ยวเดินทางสะดวกมากครับเพราะอยู่ในใจกลางแหล่งท่องเที่ยวเลยเช่นน้ำตกสาริกาห่างแก่งสามชั้นเพียง1กิโลแล้วก็เขื่อนขุนด่านก็ประมาณ5กิโลเท่านั้นเองนะครับเป็นอยู่ในเส้นเมนหลักเลยเข้าจากถนนเมนเนี่ยเข้ามาไม่ลึกเลยและทางสะดวกสบายด้วยนะครับผมที่จอดรถกว้างขวางพื้นที่เป็นไร่อย่างนี้เลยครับผม เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศรอบๆหลังนี้นะครับเป็นแบบ3ห้องนอนนะครับตรงนี้จะเป็นแคมป์เก้าอี้แบบว่าแคมป์มากางอะไรทำอย่างนี้ได้เลยนะครับผมแอดมินขออนุญาตวันนี้พาดู โซนครัวก่อนเนาะหัวใจหลักของการ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับจะเป็นครัว outdoor ค่อนข้าง open หมดเลยครับผมเตาบาร์บีคิวจุดเตรียมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตรงนี้จะมีพวกยิงปืนล่องแก่งขับ ATV ตรงนี้ป้ายตรงนี้นะครับสามารถถามเจ้าของที่พักได้เลยตอนเช็คอินนะครับหรือถามแม่บ้านก็ได้นะครับของตอนเช็คอินจะมี พนักงานมาเช็คอินแล้วก็ตรงนี้จะเป็นครัวไทย ห้องทานอาหารไทยแบบ outdoor แบบบรรยากาศธรรมชาติแต่อยู่ในร่มส่วนถ้าอยากต้องการเย็นๆเราย้ายออกมาตรงนี้ได้ครับมี ม้านั่ง2ตัวแล้วก็มี โต๊ะม้าหินนะครับแบบโมเดิร์นอยู่ด้านนอกนะครับผมส่วนสระว่ายน้ำนะครับก็จะเป็นจากุซี่ด้วยนะครับ มีห่วงยางบริการฟรีนะครับเดี๋ยวแอดมินเริ่มจากห้องนอนห้องแรกเนาะแต่จะเป็นห้องนอนห้องที่3จะตกแต่งเหมือนกันทั้งทุกห้องเลยครับ ห้องนอนห้องนี้จะอยู่ที่ เตียง5ฟุต2เตียงและเตียง3ฟุตครึ่ง1เตียงนะครับมีอุปกรณ์ให้ตามนี้ครับ ไดร์เป่าผม กระจกแต่งหน้า shower cap แล้วก็มี cotton bud ให้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำจะมีห้องเครื่องทำน้ำอุ่นแบบนี้ทุกห้องเป็นสไตล์เดียวกันทั้งหมดนะครับแต่ที่นี่มี4ห้องน้ำห้องน้ำในตัวของห้องนอนทุกห้องแล้วก็มีห้องส่วนกลาง1ห้องเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่2และห้องที่3กันครับ ระหว่างทางเดินนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่2แอดมินขออนุญาตไปเร็วๆนิดนึงนะครับก็จะหันกลับแบบนี้แต่ถ้าดูห้องนี้ก็คือจะมี ชุดที่นอนเสริมกลางรอไว้แบบนี้เลยห้องน้ำจะตกแต่งสไตล์เดียวกันนะครับผมแล้วก็ด้านหน้าของแต่ละห้องมีเก้าอี้สนามให้ด้วยสามารถยกออกไป ตั้งวางริมได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ยครับบรรยากาศ เล่นสระยามเย็นนี่ชิลๆมากเลยครับส่วนห้องที่3หรือในรูปจะเป็นห้องที่1นะครับก็คือเหมือนกันเลยตกแต่งสไตล์เดียวกันแล้วก็วิวสระแบบนี้เช่นกันครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องอเนกประสงค์หรือห้องคาราโอเกะแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในห้องอเนกประสงค์กันต่อนะครับผม เข้ามาก็จะเจอคาราโอเกะไฟ LED นะครับไฟปาร์ตี้แล้วก็โซฟาที่ take view แบบ พาโนรามาแบบเห็นแบบสระกับวิวเขียวๆธรรมชาติแบบนี้เลยครับผมแล้วก็ตรงนี้ข้างในห้ามสูบบุหรี่นะครับปรับ 5,000 บาทแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโต๊ะพูลครับผมที่นั่งเป็นเคาน์เตอร์บาร์แล้วก็ ตรงนี้เป็นห้องน้ำครับตรงนี้เป็นห้องน้ำส่วนกลางนะครับอาบน้ำได้เช่นกันถ้าห้องน้ำด้านในไม่พอนะครับแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นอีกเช่นกันครับนะครับหากใครสนใจบ้านหลังนี้นะครับติดต่อมาได้ที่เว็บไซต์banpakpoolvillathailand.com ได้เลยครับรายละเอียดเพิ่มเติมเช็ควันว่างสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ